สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SkizzTV คนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือไม่กินข้าวมันไก่ เกี่ยวอะไรกันวะนะก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเกมมาแนะนำนะครับชื่อว่า Wings.io นะครับนะก็เป็นเกมตระกูล .io อีกแล้วนะครับนะส่วนใครที่เล่นเกมนี้แล้วปวดหลังแล้วก็อย่าลืมอ่าแวะไปซื้อเก้าอี้เพื่อสุขภาพได้นะครับช่วงนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะใครที่เล่นแล้วปวดหลังปวดคอปวดเอวหรือว่านั่งไม่สบายตูดก็แวะไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับเราจะมาขายของเขาทำติ่งอะไรวะเนี่ยก็สำหรับในเกมนี้นะครับเพื่อเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินนะก่อนหน้านี้เราเคยผ่าน เอ กา ดอท ไอ โอ นะครับเกมกินจุดและก็ slither ดอท ไอ โอ นะครับหรือว่าเกมสไลด์หนอนนะแต่ว่าเกมนี้นี่พีคยิ่งกว่านะครับคือเป็นเครื่องบินมายิงกันเลยเราสามารถเลือก skin นะครับเสริมความหล่อของเครื่องบินเราได้ด้วยนะครับโดยที่ผมจะเอาลำไหนดีนะ เออเอาลำนี้แล้วกันนะเอาไม่ติดโอเคพร้อมกับสีเขียวแป๊ดนี่สเปรดเลยก่อนจะเล่นนะครับก็ต้องสู่ในช่วงที่ตั้งชื่อยังไงให้หมานนะ ซึ่งโฆษณาข้างล่างก็เปลี่ยนของนกแอร์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนกแอร์ให้คุณมั่นใจเครื่องบินใหม่กับบริการดีดีนะถ้าใช้ดีนี้ขอขึ้นฟรีได้ไหมครับ <laughs> ขอขึ้นฟรีจะเป็นพระคุณเราจะมาตั้งชื่อกันว่าอะไรดีนะมันภาษาอะไรขึ้นมาเนี่ย ฟกฟกอะไร <laughs> เอ เอส ดี เอ เอส ดี อันว่า เราจะตั้งชื่อว่าเจ็บขี้นะเจ็บขี้เพราะว่าตอนนี้ก็กึ่มกึ่มเล็กน้อยนะโอเคครับเราก็เจ็บขี้นะฮะจะมารับบทเป็นนักบินในวันนี้นะโดยที่เกมนี้นะครับในการเก็บจุดเหลืองๆบนแผนที่เนี่ยเราสามารถทำให้เครื่องบินมันบินบินไวขึ้นได้ กูยังอธิบายไม่จบเลยยังไม่ทันได้อธิบายเลยตายแล้วนะโดยที่จุดเหลืองๆนะครับจะทำให้เรานั้นเป็นไอพ่นนะเราบินได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรีเลือดได้ด้วยนะบินเฉียวทะเลนี่มีเอฟเฟกต์เกมอย่างนี้ยังมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับที่เหลือก็เป็นการยิงกันนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เหลือนี่ มึงเอาอีกแล้วแหละแล้วชื่อที่สองนี่อะไรเนี่ย <laughs> ชื่อที่หนึ่งนี่อะไรเนี่ย แม่แจกไปแต่ไกลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดอย่าพึ่งไล่กันหน่อยเออเดี๋ยวขอฮิวก่อนเครื่องใครมันหล่นผ่านหน้าไปเมื่อกี้ ที่เหลือนี่เรายังไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเรารู้แค่ว่ามันยิงกันได้นะไอ้นี่คว่ำไปละเดี๋ยวมันมีอะไรให้เก็บเยอะแยะเลย เครื่องบินเฮ้ยมีมีล็อกเป้ามีล็อกเป้า จุนี่โอ้โห มันมีขึ้นรูปเอ่อ ความโกรธแค้นเคืองอะไรตรงนั้นด้วยแสดงว่าเป็นคู่อริเก่ายิงนี่ ยิงนี่มีล็อกเป้าด้วยเว้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เอ้าหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์ ทำไมมันวุ่นวายจังวะ เฮ้ย missile missile โอ้โหมาแล้ว ยิงนี่ นี่ล่วงเอาล่วงเอาไอ้นี่รอดมาเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเป้าแล้วป๊าบ เดี๋ยวเอาอันนี้ตามหลังตามหลัง เอา <laughs> ไปโดน แน่แน่แน่หมุนมีหมุนวนมีหมุนวนนี่เอาผ่านนะผ่านนะก็ยิงมั่วเลยไม่ต้องล็อกละนี่ นี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ย มีหมัดเฉยเลยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่ ฟอร์มเซียนเอา <laughs> เป็นการพุ่งชนนี่เอง โอ้มันผ่านไปไวมากครับคุณผู้ชมครับนะขณะนี้เจ็บขี้นะฮะยังเอาเดี๋ยวอีนี้ได้ missile เอา <laughs> ตายไปเฉยมึงได้ missile ปั๊บตายเลยนะ นี่เอายิงเอา เอา เอาเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่นึกว่าล่วง โอ้ยใครบินตามหลังวะนี่เอา เอาหูยโถ่เอ้ยนี่อันนี้เลเซอร์ใช่ไหมรูปเป้าเนี่ยผมจำได้ เฮ้ย missile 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 เอาไข่มาพังเลยต่อหน้าต่อตาเอาละฮะเจ็บขี้เอา เอานี่มันโฉบเฉี่ยวน้ำอยู่ทำไมเนี่ย โอ้ โหคือมุดน้ำเยอะได้มุดมั่งอ๋อเลือดลดนี่หว่าชิบหายแล้วมุดแล้วมุดมุดมุด หมุนหมุนหมุน อีนี่อยากได้อยากโดนเลือดเอาเฮ้ยยังไม่ตายโอ้ยขอบคุณพ่อแม่โอ้ยลวกลวกกูเพนเอออ่าเก็บหิวกันเก็บหิวเก็บหิวฮึบเออไอ้ปืนนี้ผมว่ามันดีมากเลยนะ อ่าเอา เมื่อกี้นี่อะไรนะรูปล็อกเป้าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยิงสามแพ่งนี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยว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 หมุนหมุนหมุนนี่ซิกแซกซิกแซกซิกแซกไม่ได้แดกนะแต่เลือดเหลือปิ่มๆคือบินเฉี่ยวน้ำนี่ก็เลือดลดใช่ไหมนึกว่าต้องมุดลงไปในน้ำก่อนให้ให้นี่เป็นราชาราชาราชาเหรอจ๊ะราชาราชา ราชาราชาลวกนี่ วู้ฮู้ ไม่ได้แดกใครมันไล่มาวะไล่มันเหรอไล่มันเหรอเราเป็นราชาแล้ววะราชาแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้ให้มาเอาคืน <laughs> ไอ้ให้มาเอาคืน เอาเจ็บขี้เอาเจ็บขี้ขึ้นที่หนึ่งเลยเหรอ อย่าอย่าเพิ่งเอื้อ เอาเป็นชื่อมันหมานของวงการนักบินไทย เอฟ สิบหก เน่พร้อมกับสี สีแดงเพื่อชาติเน่ไป เอฟ สิบหก อืม ไม่ทันสามวิ <laughs> เกิดมายิงมึง <laughs> เกิดมายิงมึงเนี่ย <laughs> กูนี่น่าจะยิงมึงมา นี่นะ โอ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆยิงเป็นรถอีแตนเลยนะเสียงตรัดเอาบ้างเอาบ้างปับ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 โอ้โหเฮ้ยมีธงมีธงมีธงอะไรเนี่ย เออโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะล่วงลอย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 หน้านะเก็บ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  no name no name เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้าขอบคุณ thank you teacher กำลังจะตายอยู่แล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่แน่เอาชนเฉย เฮ้ยขอขอ ปับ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 โอ้ยใครๆลูกซองเลยอันนี้อ่าอันนี้ นี่ อือ ไม่ทันได้ล็อกเอ้ย มันเล่นแล้วมันติดลมนะฮะมันมันไส้เอาไม่โดนเว้ยโอ้โหมันหลบได้ยังไง นี่เอาหู นี่นี่มันรู้ทันว่าเรามี missile เฮ้ย เอาอันนี้ก็ได้นี่แหละนี่แหละโอ้ยนี่แหละ นี่ล่วงไปนี่ นี่เดี๋ยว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 ไอออสเตรเลีย ออสเตรเลียเหรอไอ้มี chicken ไก่กินไก่กินกินไก่กินไก่โอ้โห triple kill เย็ดโคก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออสเตรเลียนี่มาแรงเอาแล้วมาชนกันทำไม มันมันเหลือเกิน พระราชาอีกพระราชานี่พุ่งชนแม่งผมว่าปืนที่ดีที่สุดเนี่ยผมว่าเป็นปืนไอเลเซอร์นะครับนะถ้าใครยิงแม่นนี้นัดเดียวนี่จอดนะเฮ้ยมีดีเลือดแล้วจะไปเก็บทำไมล่ะเนี่ย ชิบหายแล้วเอออย่าไม่อยากล่วงเออไอ้นี่มันต่อได้ชีวิตได้เฉยเลย เฮ้ยนี่นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พุ่งชนพุ่งชน มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก เก็บเลือดเก็บเลือดเฮ้ยเกิดมายิงมึงเกิดมายิงกูนี่แหละจะพุ่งชนมึงพุ่งชนมึง พุ่งชนมึง <laughs> นี่ไอเนี่ยอยากอยากโดนเหรออยากโดนเหรอเฮ้ยกระสุนหมดแล้วชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย ราวสี่สิบนาทีจากโอซาก้าเกียวโตสู่นาราด้วยรถไฟคินเทสึ แล้ว <laughs> กวางอ๋ออาจจะเป็น signature ของเมืองนั้น นะกวางนี่ภาษาอังกฤษ deer นะฮะ deer แปลว่าที่รัก รักนี่ถ้าเป็นลอลิงจะเป็นลักขโมยนะเอาเป็นชื่อขโมย มันมาจากคำว่ากวางได้ยังไงก็แถไม่ได้เนาะอ่า นี่นะเอาไม่โดน มึง <laughs> มึงชนกูดื้อๆเลยขโมย เฮ้ยธงอินเดียอินเดียมึงไอ้กรรมการอินเดียกรรมการแขกโกงวอลเลย์บอลโกงวอลเลย์บอลนี่เป็นไงขโมยบอกขโมยไปแล้วเชื่อเก็บเก็บเก็บเอาเอาอัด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 เออใครล่วงมาใครเอาเอาอินเดียอินเดียมาแก้แค้นไม่ได้แดกนะกลับไปขายโรตีสปายเอาเอาเอานี่เอาเฮ้ยกำลังจะล่วงมันกำลังจะล่วงมันกำลังจะล่วงนี่ <laughs> ซ้ำเขาเรียกว่า last shot you know เฮ้ย มีมุดมีมุดน้ำมุดน้ำมุดทำไมเนี่ยย่าเออยัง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 คือมันสามารถยื้อชีวิตได้นะครับถ้าแค่ล่วงแล้วก็ยิงคนอื่นตายเฮ้ยเดี๋ยวได้ปืนดีด้วย ปืนดีนี่แน่ย่าเออ หมาหมาหมา อีหมา นี่นี่ขโมยปืนหมา เรียกได้ว่าไอชาติหมาไอชาติหมาอินเดียอินเดียอินเดียอ่าอินเดียยิมีโรติ nobody nobody but you นี่อะไรอะไรอะไรมันอินเดียอีกแล้วอินเดียอีกแล้วอินเดียอีกแล้วโอ้โหยต่างคนต่างอยู่ระกันนี่มันบอกแม่งบัดใจกูจะ <laughs> ไปเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าว อะไรอินเดียเอาอินเดียขอยิงก่อนอินเดียเออ ตุรกีตุรกี come back here นะเฮ้ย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  นี่ปาบเขาให้เฮ้ย ฟูนี่ต้องยิงยิงดักยิงดัก นี่ยิงสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้านั่นโดนเฉยชู้ ยิงดัก ยิงดักเฮ้ย เฮ้ยคิวหก <laughs> คิวหกเฉยเลยแสดงว่าเรายิงมั่วไปนี่แบบ โดนนะฮะโอ้แล้วคุณผู้ชมดูครับที่หนึ่งโอ้โห ความภาคภูมิใจของคนไทย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม Wings.io นะครับดูแล้วเพลิดเพลินสนุกกันหรือเปล่านะครับนะถ้าหากดูแล้ว very good นะครับดูแล้วโอ้โหสนุกมากนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เองแล้วก็อยากลิ้มรสความมันด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับน่าจะได้ไปสนุกกันเองนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบฝากแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้าอืม